สาวลัคนาราศีเมษทุกท่านครับ รีบเซ็กด่วน โหราศาสตร์ดังทั่วทุกมุมโลก ต่างทำนายทายทักเป็นเสียงเดียวกันว่า เดือนนี้ดวงเศรษฐีเปิดสำหรับคนที่เกิดในราศีเมษไม่ว่าตัวท่านนั้นจะหยิบจับสิ่งไหน ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ไม่ว่าตัวท่านนั้นคิดหวังจะทำสิ่งไหนนั้น ก็จะประสบผลสำเร็จไปเสียทุกๆอย่าง ท่านที่เกิดในราศีเมษนั้น เตรียมตัวไว้ให้ดีชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวรับมือ เพราะว่าบุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้วเคราะห์เข็ญทั้งหมดชะตาชีวิตจะเปลี่ยน เตรียมรับทรัพย์ก้อนใหญ่ได้เลย นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ชีวิตของตัวท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับชีวิตถึงคราวจะร่ำรวย เอาอะไรมาสุดไว้ก็ไม่อยู่ จะทำให้ชีวิตและครอบครัวของตัวท่านจะลืมตาอ้าปากได้ บอกได้เลยว่าท่านกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ กำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์ รวยโชค ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ชีวิตของตัวท่านจะไม่ลำบากอีกต่อไป ดวงของมหาเศรษฐีได้อยู่ในกำมือของตัวท่านแล้ว เศรษฐีหน้าใหม่ป้ายแดงกำลังจะบังเกิดขึ้น เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายจะมาปกปักรักษา จะมีโชคก้อนใหญ่มาให้ตัวท่าน เกณฑ์มหาเศรษฐีของตัวท่านนั้นได้บังเกิดขึ้นแล้ว ไม่มีอะไรมาหยุดลั้งตัวท่านไว้ได้ นับตั้งแต่นี้ต่อไป ท่านจะได้กลายเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน ก่อนที่ตัวท่านนั้นจะรับฟังคลิปนี้ ให้ท่านทำพิธีชำระกรรมเก่า เพื่อต้อนรับโชคครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาหาตัวท่าน ให้ตัวท่านตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวคำว่า สาธุ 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 สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธ ขออานุภาพแห่งคุณพระธรรม ขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงมาปกปักรักษาคุ้มครอง ข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเถิน โอมสาธุ สาธุ สาธุ นับตั้งแต่นี้ต่อไป ขอให้ดวงข้าพเจ้าเปิด ชีวิตการงานให้ดี ข้าพเจ้าขอให้ได้รับเงินรับทอง และข้าพเจ้า จะนำเงินทองเหล่านี้ไปสร้างกุศลผลกรรมดีที่เป็นประโยชน์แก่สังคม แก่พระพุทธศาสนา ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าเทวดาทั้งหลายจงบันดาลโชคลาภให้แก่ข้าพเจ้าเพิ่มพูนแบบไม่จบไม่สิ้นขอให้สุขภาพร่างกายของข้าพเจ้าแข็งแรงตลอดสิ้นอายุไข นิพพานังปัจจโยโหตุด้วยเถิน ตามตำราโบราณโหราศาสตร์หมอดูทุกๆสำนักต่างทักเป็นเสียงเดียวกันว่า คนที่เกิดในราศีเมษนี้เอาอะไรมาสุดไว้ก็ไม่อยู่ชีวิตจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะเดือนนี้ปีนี้นั้นราหูย้ายทรัพย์ครั้งใหญ่ จะทำให้ชาวราศีเมษจะได้รับความโชคดีไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งไหนก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นนับตั้งแต่เดือนนี้จนสิ้นปีดวงจะพลิกชีวิตจะเปลี่ยนจากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดีจากไม่เคยมีในปีนี้จะได้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบไม่ทันตั้งตัวจากเมื่อก่อนชีวิต การเงินการงานฝืดเคืองเดือนนี้เป็นต้นไปการเงินการงานของท่านนั้นจะไม่ฝืดเคืองอีกต่อไป จะยิ่งดีทวีคูณยิ่งยิ่งขึ้นไป จนทำให้ตัวท่านมีเงินมาปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวแถมยังจะได้นำเงินนั้นมาสร้างเนื้อสร้างตัวและจะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในตระกูลเลยก็ว่าได้ดวงชะตาของชาวราศีเมษนับตั้งแต่เดือนนี้จนสิ้นปีไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งไหนก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดค้าขายอะไรก็จะได้กำไร อย่างท่วมท้นทำธุรกิจไหนก็จะปังสำเร็จไปเสียทุกอย่างดวงของชาวราศีเมษนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปดวงถูกโฉลกแห่งเศรษฐีตกถูกดวงคนมั่งมีไม่ว่าจะค้าขายสิ่งไหน ก็จะร่ำรวยมีบุคคลผู้มีอำนาจบารมีมาช่วยเกื้อหนุนในทุกๆด้านเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะดลบันดาลโชคลาภให้แก่คนที่เกิดในราศีเมษปีนี้จะได้เลขมงคลมาปลดหนี้ปลดสินให้ หากคนไหนก็ตามที่เกิดในราศีเมษนั้นหากยังลำบากอยู่ให้ทำตามอย่างนี้ชีวิตจะไม่ลำบากดวงจะดีถือเป็นการเบิกบุญเก่านำมาใช้ทำให้คนที่ทำเส้นนี้แล้วจะร่ำรวยกันทุกๆคน หนึ่งก็คือ ใครคนไหนก็ตามที่เกิดในราศีเมษนั้น หากยังลำบากอยู่ ให้ตัวท่านไปขอขมากรรมแก่พ่อแม่ บิดามารดา ผู้มีพระคุณของตัวท่าน ไม่ต้องทำให้ท่านเสียใจ อาหารอะไรดีๆ อร่อยๆ ก็ซื้อหามาให้ท่าน นี่เป็นวิธีแก้กรรม นำบุญเก่ามาใช้ จะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองเฟื่องพูน กินไม่หมดไม่สิ้น ทำมาค้าขาย ประกอบกิจการการงานใดๆ ก็จะราบรื่น รุ่งเรือง เจริญก้าวหน้า งอกเงย และสิ่งต่อมานั้น ให้ตัวท่าน ได้รักษาศีลห้า ศีลแปด ไม่ให้ขาด แม้แต่ข้อหนึ่ง ภายใน1อาทิตย์ ตัวท่านนั้นจะทำให้ชีวิตพลิกเปลี่ยน เป็นการแก้กรรมที่ดี จะทำให้เหล่าเทพเทวดา อมนุษย์และมนุษย์ทั้งหลาย รักเมตตา เดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา และสิ่งสุดท้ายนั้น ให้ตัวท่านให้ทานแก่พระอริยเจ้าทั้งหลาย ถวายเครื่องไทยทานต่างๆ ไม่ว่าจะทำสิ่งไหน โชคลาภ การค้าการขาย ก็จะเจริญก้าวหน้ามั่งคั่งและร่ำรวย หากใครคนไหนก็ตามที่เกิดในราศีเมษได้รับฟังคลิปนี้แล้ว ถือว่าท่านมีบุญมหาศาล การงานการเงินของตัวท่านจะไม่ฝืดเคืองอีกต่อไป จะร่ำรวยและเฟื่องพูนตลอดชีวิต